สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่สิตางศุ์อวดโฉมหน้าล่าสุดหลังศัลยกรรมรอบ 3พร้อมลั่นวลีเด็ดใหม่ตีให้ตายก็ไม่โป๊ะปล่อยภาพอัปเดตความงามไม่หยุดสำหรับแม่สิตางศุ์หรือสิตางศุ์บัวทองเน็ตไอดอลเจ้าของวลีเด็ดส้มหยุดสร้างความฮือฮาด้วยการตัดสินใจทำศัลยกรรมอีกครั้งในวัย 59 ปีทั้งดึงหน้าเสริมหน้าผากด้วยงบสูงถึง 4 ล้านบาทจากสปอนเซอร์ใจดีทำเอาหลายๆคนต่างรอลุ้นโฉมใหม่ของแม่สิตางศุ์กันอย่างใจจดใจจ่อตลอดเวลาและเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 64 แม่สิตางศุ์ก็ได้เผยภาพล่าสุดหลังจากที่ทำการตัดไหมก็พบลุคความสวยใหม่สุดปังพร้อมกับแต่งหน้าเต็มถ่ายงานด้วย inner นางพญาโดยเธอได้มีการระบุข้อความว่าตีให้ตายก็ไม่โป๊ะ #ดังนั้น #เอาปืนปากกามายิงทั้งนี้หลังจากรูปดังกล่าวเผยแพร่ออกไปได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นและกดหัวใจอย่างรัวๆเป็นจำนวนมากต่างตกตะลึงในความสวยของแม่สิตางศุ์กันเป็นแถวโดยหลายคนบอกว่าสวยและแซ่บขึ้นอีกด้วยต้องบอกเลยว่าใบหน้าของสิตางศุ์นั้นเปลี่ยนไปมากจริงๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ